วันนี้ผมอยากชวนทุกคนตั้งสติ แล้วถามตัวเองตรงๆนะครับ ถ้าเรื่องระหว่างประเทศมันเริ่มดึงสถาบันพระมหากษัตริย์ของเราเข้าไปเกี่ยว คุณรู้สึกยังไง เพราะสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ไม่ใช่แค่ข้อพิพาทชายแดน แต่มันกำลังล้ำเส้นไปถึงสิ่งที่คนไทยทั้งประเทศยอมรับไม่ได้ใช่ไหมครับ ผมภาคินลงพุงจากช่อง Longpoong Channel วิเคราะห์ข่าวชายแดนไทยกัมพูชาครับ สำนักข่าวพนมเปญโพสต์ของกัมพูชา ได้เผยแพร่จดหมายเปิดผนึก เขียนโดย นายงี จันพาล วุฒิสมาชิกกัมพูชา ส่งถึงสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาครับ เนื้อหาภายนอกอาจดูเหมือนขอความช่วยเหลือ แต่ถ้าอ่านให้ลึกนะครับ มันคือการพาดพิง และดึงสถาบันเข้ามาอยู่ในความขัดแย้งทางการทหารระหว่างไทยกัมพูชาอย่างชัดเจน คำถามคือ เรื่องระหว่างรัฐกับรัฐทำไมต้องดึงสถาบันที่อยู่เหนือการเมืองเข้ามาเกี่ยวด้วย ทุกคนว่าใช่ไหมครับ ในจดหมายมีการกล่าวถึงพระราชกรณียกิจของกรมสมเด็จพระเทพรัตน์ทั้งด้านการศึกษา สาธารณสุข การเสด็จเยือนกัมพูชา ซึ่งตรงนี้ไม่มีใครปฏิเสธนะครับ พระมหากรุณาธิคุณเป็นที่ประจักษ์และเป็นที่เคารพในระดับสากล แต่ปัญหาคืออะไร คือการยกย่องก่อน แล้วค่อยกดดันทางศีลธรรม เพื่อให้ทรงเข้ามามีบทบาททางการเมืองระหว่างประเทศ ผมถามจริงๆนะครับ นี่คือความจริงใจ หรือคือการใช้ความศรัทธาของประชาชนไทยเป็นเครื่องมือ ในจดหมายมีการกล่าวหาว่ากองทัพไทยรุกรานกัมพูชาระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ทำลายบ้านเรือน โรงเรียน วัด โรงพยาบาล และโบราณสถาน ฟังดูหนักมากใช่ไหมครับ แต่คำถามคือ นี่คือข้อเท็จจริงที่ผ่านกลไกระหว่างประเทศแล้วหรือยัง หรือเป็นการเล่าเรื่องฝ่ายเดียว เพื่อสร้างภาพว่ากัมพูชาเป็นผู้ถูกกระทำ โดยเฉพาะการกล่าวอ้างถึงปราสาทพระวิหาร ปราสาทตาเมือน ปราสาทตาควาย ซึ่งหลายแห่งอยู่ในเขตแดนไทยตามหลักภูมิประเทศและการปกครองจริง แล้วการบอกว่าไทยทำลายมรดกโลก ทั้งที่มีข้อกล่าวหาว่าอีกฝ่ายใช้พื้นที่โบราณสถานเป็นฐานทางทหาร แบบนี้ใครกันแน่ที่กำลังบิดเบือน มีประโยคนึงในจดหมายที่ผมเชื่อว่าคนไทยจำนวนมากอ่านแล้วรับไม่ได้ ทรงอาจมุสาต่อประชาราษฎร์ของพระองค์ได้ แต่ทรงไม่มุสาต่อตนเองไม่ได้ ผมถามตรงๆนะครับ นี่คือถ้อยคำของนักการทูตหรือผู้ยั่วยุ ประโยคนี้ไม่ใช่แค่ไม่เหมาะสม แต่มันคือการเหยียบย่ำความรู้สึกของคนไทย และเป็นการก้าวล่วงสถาบันอย่างชัดเจน ทุกคนรู้สึกยังไงกับประโยคนี้ กระทรวงการต่างประเทศของไทยออกแถลงการณ์ทันที ย้ำชัดว่าการพาดพิงสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ และไม่สมควรอย่างยิ่ง ไทยย้ำหลักการว่าเราเป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สถาบันอยู่เหนือการเมือง ไม่ใช่เครื่องมือของความขัดแย้งระหว่างรัฐ และนี่ไม่ใช่แค่เรื่องศักดิ์ศรี แต่มันคือการแทรกแซงกิจการภายใน ซึ่งขัดต่อกฎบัตรอาเซียนและมารยาทสากลโดยตรง คำถามสำคัญนะครับ ทำไมกัมพูชาถึงเลือกพระองค์นี้เป็นการเฉพาะ คำตอบอาจไม่ซับซ้อน เพราะพระองค์ทรงได้รับความรักความศรัทธาจากประชาชนไทยอย่างสูงมาก และได้รับการยอมรับในระดับโลก พูดตรงๆคือ ถ้าดึงพระองค์เข้ามาได้ แรงกดดันจะตกมาที่รัฐบาลไทยทันที นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันคือการคำนวณทางการเมืองใช่ไหมครับ อย่าลืมนะครับ ก่อนหน้านี้ยังมีรัฐมนตรีกัมพูชาออกมาเรียกร้องให้คนไทยเลือกพรรคการเมืองบางพรรค โดยอ้างว่าจะช่วยหลีกเลี่ยงสงคราม คำถามคือ นี่คือมิตรประเทศ หรือคือการแทรกแซงอธิปไตยทางการเมือง เมื่อเอามาต่อกันทั้งหมด จดหมายฉบับนี้ไม่ใช่แค่เรื่องชายแดน แต่มันเชื่อมโยงถึงการเมือง ความมั่นคง และศักดิ์ศรีของประเทศ สุดท้ายผมอยากฝากคำถามไว้กับทุกคนนะครับ เราสามารถถกเถียงเรื่องเขตแดนได้ เจรจาได้ ใช้กลไกระหว่างประเทศได้ แต่มีเส้นหนึ่งที่ไม่ควรถูกข้าม นั่นคือสถาบันพระมหากษัตริย์ เรื่องนี้ไม่ใช่ความเกลียดชังนะครับ แต่คือการปกป้องหลักการและศักดิ์ศรีของประเทศ ทุกคนคิดว่ายังไงกับเรื่องนี้ คอมเมนต์คุยกันอย่างมีสติได้นะครับ ผมอยากฟังความเห็นของทุกคนจริงๆ